ตอนนี้ทุกคนมองว่าดอกเบี้ยอเมริกาไม่ขึ้นเลยดึงกระแสเงินเข้ามา แต่มันระวังว่าไตรมาสที่ 2 ช่วงใดช่วงหนึ่ง อาจจะเป็นช่วงปลายไตรมาสนะครับ อาจจะเริ่มมีคนคิดว่าภายในไตรมาสที่ 3 ดอกเบี้ยสหรัฐน่าจะขึ้น ภายในไตรมาสที่3ดอกเพราะว่าไตรมาสที่4เนี่ยสหรัฐอเมริกาหรือธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะมีความลำบากใจที่จะขึ้นดอกเบี้ย เนื่องจากว่าเป็นช่วงการเลือกตั้งประธานาธิบดีเป็นมารยาทที่เขาจะไม่ขึ้นช่วงนั้น เพราะฉะนั้นภายในไตรมาสที่3เนี่ยถ้ามีการขึ้นดอกเบี้ยครั้งหนึ่งเดี๋ยวตอนนี้ดอลลาร์ที่อ่อนค่า ไตรมาสที่ 2 อาจจะกลับมาแข็งค่า แล้วเงินอาจจะไหลกลับ เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังนี้คือจุดที่ 1 จุดที่ 2 คือนี่เราคุยกันเรื่องของกระแสเงินเพราะว่าไตรมาสที่ 1 มันขึ้นมาเพราะกระแสเงินนะเราไม่คุยเรื่องปัจจัยพื้นฐานถูกไหม พอเข้าสู่ไตรมาสที่2เนี่ยค่าเงินเอเชียรวมถึงค่าเงินบาทมักจะอ่อน เพราะอะไรเพราะว่าจะมีการจ่ายปันผล การจ่ายปันผลเนี่ยโอเคก็จ่ายปันผลแล้วก็เงินก็อยู่ในเมืองไทยนี่ไม่ไปไหน อย่าลืมนะนักลงทุนต่างประเทศถือหุ้นไทยอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าพอเขาจ่ายปันผลแล้วจะนำเงินกลับ แล้วก็มีบริษัทญี่ปุ่น ในไทย โตโยต้าไทยแลนด์ฮอนด้าไทยแลนด์พวกนี้เขากำไรช่วงไตรมาส2เป็นช่วงที่เขาส่งกำไรกลับ ประเทศด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่ตรงนี้เงินบาทก็มักจะอ่อน เงินในเอเชียก็เป็นอย่างนี้ครับมักจะอ่อนช่วงนี้ มันก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งซึ่งไปหนุนให้เงินดอลลาร์แข็งอีกอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้ มันก็จะเป็น ผลกระทบที่เข้ามาเสริมเข้าไปอีก มันก็อาจจะทำให้เงินไหลออกในช่วงนั้น เพราะต่างประเทศก็คงไม่อยากถือสินทรัพย์ที่เป็นเงินในเอเชียหรือเงินบาทนะครับ อันนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่ง จุดที่ 3 ที่ผมมองไตรมาส2ที่ผมกังวลก็คืออาจจะมีคนกังวลเรื่องของค่าเงินจีน เพราะว่าตอนนี้ดอลลาร์แข็ง ค่าเงินจีนแข็งด้วย นะครับ ก็ระมัดระวังค่าเงินจีนแข็งมันจะไม่ดีต่อเรื่องของการส่งออกนะครับ มันอาจจะทำให้ตัวเลขไตรมาสที่ 2 การส่งออกของจีนดูชะลออีก แล้วก็ไตรมาส2มันก็เป็นช่วง low season ของส่งออกอีกต่างหากเพราะฉะนั้นส่งออกจีนที่แย่อยู่แล้วก็อาจจะแย่ลงไปอีกเพราะฉะนั้นคนก็จะกลัวเอ๊ะเดี๋ยวค่าเงินหยวนจะปรับค่าหยวนอ่อนไหมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นความกังวลที่เพิ่มเข้ามา ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็เลยคิดว่าอุ้ยได้หุ้นขึ้นมาด้วยอีกต่างหากกระแสเงินที่มีความเสี่ยงที่จะไหลออก เราคิดว่าไตรมาส2มีโอกาสที่จะปรับฐานลงมา